สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้เสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2017 นะครับ อยู่กับอาชีวิตทางอาร์เซนอลดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อาจจะดึกนิดนึง ก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างจากนัดบ็อกซิ่งเดย์จะพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าหลายๆทีมเนี่ยเขาก็แข่งกันไปตั้งแต่คืนวันที่ 26 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันแกะกล่องของขวัญของทางฝั่งอังกฤษกันแล้วนะครับ แล้วทีมอย่างเชลซีเนี่ยก็ไปพลาดท่าแพ้ให้กับฟูแล่มนะครับคาบ้านของตัวเอง1-2 นะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่อาร์เซนอลจะได้ขยับขึ้นไปอย่างน้อยรอคิวอยู่ในอันดับที่2นะครับเพื่อที่จะมองไปถึงก้าวต่อไปในการไล่ตามลิเวอร์พูลเพื่อความหวังที่อาจจะยังเหลืออยู่น้อยนิดนะครับสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดพวกเขาสามารถแซงเลสเตอร์ซิตี้กลับไปคว้า 3 แต้มได้นะครับหลังจากที่โดนจิ้งจอกสยามเนี่ยออกนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมก็เรียกว่าผลงานแข็งแกร่งทีเดียวนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเราก็ต้องไม่ยอมแพ้นะครับเราก็ว่ากันไปนัดต่อนัดนะครับอย่างที่มิเกล อาร์เตต้าเคยได้พูดเอาไว้นะครับแล้วก็เชื่อว่าปรัชญานี้ก็ยังคงอยู่กับทีมโดยนัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับก่อนแข่งขันเนี่ยก็มี 33 แต้มนะครับตามหลังเชลซีอันดับที่ 2 อยู่ 2 แต้มนะครับแต่ว่าถ้าเก็บชัยชนะนัดนี้ได้นะครับอาร์เซนอลก็จะขยับแซงเชลซีไปอยู่อันดับที่ 2 แทนโดยเจอกับอิปสวิชทาวน์ทีมรองบ๊วยแข่งไป 17 นัดมีอยู่ 2 แต้มอาร์เซนอลเนี่ยก็มีข่าวร้ายนะครับอย่างที่พวกเราทราบว่าทางบูกาโยซาก้าเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะครับอาจจะมากกว่า 2 เดือนด้วยซ้ำมิเกล อาร์เตต้าก็ยังไม่ฟันธงนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะถ้ามีโอกาสก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอาร์เตต้าก็หวังว่าจะไม่มีนักเตะคนไหนได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับส่วนราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะหายเจ็บกลับมาเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ในตอนแรกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามฟอร์มของราฮิมสเตอร์ลิงเองก็หวังพึ่งพาไม่ได้นะครับเอาจริงๆแล้วสเตอร์ลิงก็ไม่ใช่นักเตะที่เราเคยรู้จักนะครับยกเว้นว่าเขาจะพัฒนาฟอร์มขึ้นมาได้ในช่วงของการซ้อมแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ลงมาก็ยังไม่ดีพอนะต้องเรียกว่าไม่ดีพอที่จะเป็นตัวความหวังในการทำเกมรุกฝั่งขวาหรือแม้แต่ฝั่งซ้ายให้กับอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เตต้าตัดสินใจใช้กาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับลงเล่นในตำแหน่งนี้หลังจากที่ทำได้ดีกับเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับยิงไป 1 ประตูแล้วก็จ่าย 1 ลูกนะครับส่วนนักเตะในตำแหน่งอื่นๆนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาบิด รายานะครับแบ็คขวาเป็นยูเรนทิมเบอร์ซ้ายวันนี้ใช้ไมค์ลูอิสเกลี่นะครับในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็น วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาโกเยสนะครับในส่วนของแดนกลางวันนี้ใช้ดีแคนไรซ์ลงมายืนปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลังนะครับในขณะที่คู่ double eight ของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดกับไคฮาแวร์ตซ์นะครับโดยด้านซ้ายวันนี้ใช้เลนโรทอสซานะครับขวาเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้าวันนี้ใช้กาเบรียลเชซุสนะครับส่วนซุ้มม้านั่งสำรองวันนี้ก็มีผู้เล่นอย่างริคาโดคาลาฟิโอรีโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกยาคุบคิวิออนะครับที่รอโอกาสอยู่ข้างสนามนะครับร่วมกับนักเตะอย่างโทมัสปาเตจอร์จินโยอีธานวาเนรีมิเกลเมริโนแล้วก็มีคีเรนเทนี่รวมถึงเนโต้ด้วยนะครับจะสังเกตว่าผู้เล่นสำรองของอาร์เซนอลเนี่ยมันดูไม่ balance เหมือนกันนะครับมันหนักไปทางแบ็กซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคาลาฟิโอรีซินเชนโกคีเรนเทนี่ยาคุบคิวิอออะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ผู้เล่นฝั่งขวาเนี่ยก็แทบจะไม่มีให้เลือกใช้เลยจะเล่นได้ก็คงเป็นอีธานวาเนรีนะครับส่วนทางอิปสวิชทาวน์นะครับวันนี้ส่งคาวินฟิลิปลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแรกตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมหลายตำแหน่งเลยจากนัดที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบเละเทะ0-4นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเริ่มเกมมาเนี่ยพวกเขาทำได้ดีนะครับมีโอกาสได้เข้าไปทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเสียวไส้เหมือนกันนะครับโดยเป็นจังหวะที่เลียมดีแลบเนี่ยได้เปิดจากริมเส้นฝั่งซ้ายผ่านหน้าประตูไปเนี่ยมีผู้เล่นของอิปสวิชทาวน์อย่างชโมดิตนะครับที่เสียบเท้าพุ่งเข้ามาแต่ว่ามันไม่โดนบอลถ้าโดนบอลเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทางแล้วทำให้ดาบิดรายาเนี่ยเซฟยากอยู่เหมือนกันนะครับโอกาสที่พวกเขาจะได้ประตูนำก็มีสูงแต่ว่าพอลูกนี้ไม่เป็นประตูอาร์เซนอลก็กลับมาเป็นฝ่ายที่มีสตินะครับครองบอลเหนียวแน่นแล้วก็พยายามที่จะหาทางเข้าไปเจาะเกมรับระดับรถบัส 2-3 ชั้นของอิปสวิชทาวน์นะครับซึ่งก็เชื่อว่ามิเกลเดต้าน่าจะคาดเอาไว้แล้วว่าจะต้องเจออะไรแบบนี้นะครับแต่ถึงยังไงก็ตามการเจาะแนวรับแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากมากๆนะครับแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอกับอะไรอาร์เซนอลก็แทบจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้เลยวันนี้เองก็เป็นเกมที่จะอึดอัดนิดนึงนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าเราไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็วโอกาสที่จะยื้อกันไปแบบนี้แล้วอาร์เซนอลหมดแรงโดนโต้กลับเร็วแล้วก็ทำพลาดเนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่าก็โชคดีนะครับในนาทีที่ 23 เนี่ยอาร์เซนอลทำสำเร็จเลนโรทอสซาได้โอกาสเปิดเข้ามาจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผ่านแนวรับของอิปสวิชมาหลายคนเหมือนกันนะครับมาถึงไคฮาแวร์ตซึ่งรออยู่แถวเสา2แล้วก็ tap in เข้าไป แบบง่ายๆนะครับทำให้อาร์เซนอลออกนำไป1-0 จริงๆแล้วเนี่ยจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าอิปสวิชทาวน์ควรจะต้องเปิดเกมรุกเพื่อที่จะอย่างน้อยยื้อให้กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่สกอร์ยังเสมอกันนะครับแต่ว่าดูไปดูมาก็เหมือนกับว่าอิปสวิชทาวน์ก็พอใจกับการโดนแค่ลูกเดียวนะครับยังคงตั้งรับเหนียวแน่นโอกาสโต้กลับก็แทบจะไม่มีนะครับก็จบครึ่งแรกกันไปด้วยสกอร์นี้นะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยอิปสวิชทาวน์ก็ยกระดับเกมของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับได้ครองบอลเยอะขึ้นแล้วก็มีโอกาสพาบอลเข้ามาป้วนเปี้ยนหน้ากรอบประตูของอาร์เซนอลอยู่เป็นระยะเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เซนอลมีโอกาสที่ดีกว่านะครับในการที่จะได้ประตูที่2ของเกมนี้นะครับโดยเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมกาเบรียล มาโกเยสได้โขกนะครับโล่งๆหลังจากที่ผู้เล่นของอิปสวิชทาวน์เนี่ยก็หลงตำแหน่งกันไปหมดแล้วนะครับไปประกบตัวอื่นกันหมดแล้วแต่ว่าลูกที่กาเบรียล มาโกเยสโมงเนี่ยไปเฉียดเสาออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับเจ้าตัวก็คงอยากจะเคกะโหลกตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายการค้าของกาเบรียล มาโกเยสจริงๆนะครับที่สลัดตัวประกบหนีไปได้แล้วก็ไปโขกทางเสาสองอะไรแบบเนี้ยเจ้าตัวคงจะกระหยิ่มยิ้มย่องนะครับในใจเสร็จกูแน่นอนนะครับลูกนี้แต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็มีผิดพลาดกันได้บ้างอาร์เซนอลก็ต้องมาพยายามที่จะทำเกมรุกต่อไปนะครับมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับจากลูกเตะมุมอีกลูกหนึ่งที่เป็นสูตรที่อาร์เซนอลก็ไม่ค่อยจะได้ใช้นะครับที่มีตัวหลอกตัวประกบออกไปจากจุดแถวๆจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นดีแคนไรซ์ที่วิ่งเข้ามาหวดลูกเตะมุมน่าเสียดายนะครับบอลไปชนตัว ผู้เล่นของอิปสวิชทาวน์แล้วก็ทำให้อาร์เซนอลพลาดโอกาสลุ้นประตูนี้ไปนะครับยังไงก็ตามในนาทีที่ 72 เนี่ยอาร์เตต้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับส่งมิเกลเมริโนลงมาเล่นแทนกาเบรียลเชซุสเพื่อช่วยเรื่องของการป้องกันโอกาสที่อิปสวิชทาวน์จะฉวยจังหวะความผิดพลาดของผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับเข้าไปทำประตูได้โดยจริงๆแล้วในเกมนี้ก็มีอกจังหวะที่ดาบิด รายาเนี่ยไปจ่ายพลาดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นวิลเลียมซาลิบาที่ช่วยแก้ปัญหาไว้ได้นะครับยังไงก็ตามนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากลูกเตะมุมทั้ง2ลูกที่ได้พูดไปเนี่ยก็มีจังหวะที่คายฮาแวร์ตได้โอกาสจิ้มจ่อๆนะครับแต่ว่ามันไปโดนผู้เล่นของอิปสวิชทาวน์เนี่ยพยายามที่จะขัดขวางการเล่นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มากพอที่จะเป็นจุดโทษทำให้ฮาแวร์ตเสียจังหวะในการที่จะทำประตูนี้ไปนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายในนาทีที่ 87 นะครับอาร์เตต้าก็ตัดสินใจที่จะส่งโทมัสปาเตลงมาช่วยในการป้องกันการทำเกมรุกของอิปสวิชทาวน์นะครับโดยให้ดีแคนไรซ์ซึ่งดูจะใช้พลังงานไปเยอะนะครับในเกมนี้ได้ออกมาพักสุดท้ายแล้วอาร์เซนอล ก็สามารถทำได้ตามเป้านะครับเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป1-0 โดย ในเกมนี้เนี่ยโอกาสครองบอลเฉลี่ยแล้วก็ 70% นะครับส่วนโอกาสทำประตูเนี่ย13 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้งนะครับในขณะที่อิปสวิชทาวน์ได้โอกาสทำประตู 3 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยลูกเตะมุมซึ่งเป็นอาวุธเด็ดของอาร์เซนอลวันนี้ได้โอกาส 5 ครั้งนะครับเกือบจะเป็นประตูอยู่ 2 ครั้งนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ลุ้นอะไรก็ถือว่ามีโอกาสจากลูกเตะมุมน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้หลังจบเกมเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ชื่นชมอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับว่าทำได้ดีนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเจองานที่ยากลำบากแม้ว่าช่วงแรกจะครองเกมมาไว้ได้หมดแต่ว่าก็ถูกทางอิปสวิชทาวน์เนี่ยป้องกันโอกาสในการทำประตูเอาไว้ได้อย่างดีนะครับส่วนดีแคนไรซ์ซึ่งเป็นอีกคนที่มีโอกาสได้พูดคุยกับสื่อหลังเกมเนี่ยก็ชื่นชมไมลูอิสเกลี่นะครับที่ทำได้ดีมากๆนะครับแม้จะมีวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นเองโดยดีเคนไรซ์เนี่ยบอกว่าลูอิสเกลี่เนี่ยเหมือนสร้างมาจากแลบเลยนะครับทำนองว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับอายุแค่นี้แต่ว่าเล่นได้แข็งแกร่งมากๆซึ่งส่วนตัวเห็นด้วยนะครับไมลูอิสเกลี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นได้เข้ากับแท็กติกของมิเกล อาร์เตต้ามากๆนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแม้ว่าหน่วยก้านจะไม่ได้สูงใหญ่นะครับแต่ว่ามีความแข็งแกร่งทั้งหัวจิตหัวใจแล้วก็ร่างกายมีเทคนิคที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับด้วยความที่เป็นมิดฟิลด์มาก่อนก็สามารถที่จะหุบเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ในจังหวะที่อาร์เซนอลต้องการตัวผู้เล่นเพิ่มในแดนกลางนะครับมีหลายจังหวะที่เจ้าตัวได้พลิกบอลแล้วก็จ่ายบอลหวังว่าจะให้ทะลุช่องไปให้กับผู้เล่นอย่างกาเบรียลเชซุสหรือว่าคนอื่นๆในแนวรุกนะครับซึ่งถือว่าเป็นมิติที่มิเกล อาร์เตต้าขาดหายไปนะครับจากการเล่นของริคาโด คาลาฟิโอรี ยูเรนทิมเบอร์หรือแม้แต่อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็ตามนะครับนอกจากนี้เจ้าตัวยังมีจังหวะไป fight กับบรรดา big guy นะตัวผู้เล่นที่เป็นตัวเก๋าอายุมากกว่าของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับก่อนหน้านี้เคย fight กับเออร์ลิงฮาแลนด์มาแล้วแล้วก็เกมนี้มีจังหวะที่ไป fight กับคาเวนฟิลิปนะครับในจังหวะที่ฟิลิปเนี่ยไปเหวี่ยงกาเวนโมเยสออกนอกสนามนะครับเดินกลับมาเนี่ยคิดว่าจะไม่มีอะไรนะครับทางไมล์ลุยสเกลี่ก็ยืนขวางนะครับแล้วก็ทำนองว่าจะเอาเรื่องที่ไปเล่นแบบนั้นกับมาโกเยสนะครับจนเดือดร้อนเพื่อนร่วมทีมกรรมการนะครับต้องมายุติศึกนะครับแล้วก็ทำให้จังหวะนี้ไม่มีการบานปลายอะไรใหญ่โตนะครับแต่ก็ได้เห็นแนวคิดเห็นทิศทางวิธีการคิดของลุยส์เกลี่นะครับว่าเขาไม่ใช่เด็กอย่างที่คิดนะครับในสนามก็ยินดีกับแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเกมต่อไปเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับในคืนวันที่ 1 มกราคมนะครับต้อนรับปีใหม่หวังว่าจะมีข่าวดีนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ